Trendy Design สถาปัตยกรรมยุคใหม่ไม่ตกเทรนด์ สาระความรู้ทางสถาปัตยกรรมร่วมสมัย ก้าวทันทุกเทคโนโลยีการออกแบบจากทุกมุมโลก โดยวิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทุกวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Trendy Design รายการที่จะนำเสนอความรู้ทางสถาปัตยกรรมร่วมสมัยของเทคโนโลยีแห่งการออกแบบในด้านต่างๆ และรวบรวมเทรนด์การออกแบบจากทั่วโลกมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกเช้าวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาหลังเคารพธงชาติทางสถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สัปดาห์นี้พบกับผมอาจารย์แขกสาโรจน์พะวงศ์และ
อาจารย์วชิระแสงรัศมี
เราสองคนนะครับจะทำหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ครับ
สำหรับรายการ Trendy Design สถาปัตยกรรมยุคใหม่ไม่ตกเทรนด์ ผลิตรายการโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรี Trendy Design ในวันนี้เราทั้งสองคนจะชวนคุณผู้ชมผู้ฟังมาอัปเดตเทรนด์การออกแบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งอนาคตในการออกแบบร่วมกับ เอ ไอ อาจารย์แขกคงเคยทราบนะครับว่า เอ ไอ ภาษาไทยใช้คำว่าปัญญาประดิษฐ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผม <coughs> ผมคุ้นกับคำว่า เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ก็ประมาณปี สองพัน
โอ้
กับกับหนังเรื่อง The Matrix ครับ
โอ้ครับใช่ใช่ครับ
อ่าเป็น The Matrix แล้วก็หนังเรื่องนึงก็คนเหล็กฮะ Terminator
ครับครับ แล้วได้เอ่อทราบเทรนด์ในเรื่องของเกี่ยวกับ เอ ไอ ในงานออกแบบไหมครับว่าไปแนวไหน
เอ่อเริ่มเริ่มเห็นมาจากหลายเอ่อหลายเว็บไซต์หลายสื่อ
ครับ ครับครับ
รู้ว่าตอนนี้กำลังพัฒนาการคิด
อ่าครับใช่ใช่
พัฒนาการคิดให้เลียนแบบคนในการออกแบบได้ได้มากขึ้นเรื่อยๆใส่ไปในคอมพิวเตอร์แล้วก็ให้ปัญญาประดิษฐ์แปลนประดิษฐ์รูปแบบออกมา
ครับ อ่าครับใช่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆในงานเอ่อสถาปัตยกรรมเองเนี่ยก็เริ่มเห็น เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องกับ
อืม
อาชีพของเราจริงๆแล้วเกิดขึ้นนานแล้วนะครับแต่เทรนด์ในช่วงช่วงหลังมาเนี่ยค่อนข้างจะได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าไอ้ตัวเอ่อระบบเอ่อสารสนเทศอาคารเรียกว่า
อืม
บิม เนี่ยมันมันมีตัวเรียกว่าเหมือน เอ ไอ เข้ามาจัดการอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ครับ
ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็เกี่ยวข้องกับ เอ ไอ อยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับอาจารย์แขก
อย่างน้อยก็ Facebook ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่แน่นอนครับ Facebook <laughs> ก็เป็นเป็นเอ่อมี เอ ไอ มาช่วยนะครับในการในการเอ่อวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆหรือเอ่อพฤติกรรมของของคนที่เล่น Facebook แต่ละคนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันเราก็ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นมือถือต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ค่อนข้างจะมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับจะก็จะมี เอ ไอ อยู่ในนั้นด้วยนะครับในการที่จะช่วยในการอำนวยความสะดวกให้เราทำหลายๆสิ่งได้ค่อนข้างจะง่ายขึ้นนะครับจริงๆอย่าง เอ ไอ เนี่ยถ้าถ้าเราดูนิยามของมันเนี่ยก็คือ เอ่อเป็นระบบ ที่เป็นเขาเรียกอะไรเราใส่ปัญญาให้กับปัญญาประดิษฐ์ให้กับสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้หลายๆที่ก็ใส่ตัวกล้องเนี่ยสามารถจะประมวลผลภาพได้นะครับจับภาพได้ว่าเฮ้ยตรงนี้มีขโมยขึ้นบ้านนะมีการเคลื่อนไหวมันก็จับสัญญาณแล้วแจ้งไปยังเจ้าของบ้านอะไรได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นหนึ่งในในวิธีการของ
อืม
เอ ไอ ก็คือเป็นเรื่องของการใช้ภาพในการ ทำงานนะครับแล้วก็มีเรื่องของการใช้เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ในการทำงานมีการใช้
อืม
Big Data ในการที่จะวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเมื่อกี้อย่างที่ Facebook อย่างที่อาจารย์แขกว่านะครับใน วงการของการออกแบบเนี่ยเราคงได้ยินเรื่องของการออกแบบเชิงก่อกำเนิดนะครับจริงๆภาษาอังกฤษที่เขานิยมพูดกันก็คือ generative design นะครับ
อืม
อันนี้อาจารย์แขกคงคง
เอ่อคุ้นคำว่า generative มากกว่าการก่อกำเนิดฮะอ่าโอเคโอเค
ใช่ใช่ ใช่บางทีผมก็มองว่าจริงๆแล้วไอ้การ generative design เนี่ยบางคนก็จะจะใช้คำว่าการก่อกำเนิด การออกแบบอะไรทำนองนี้นะครับแต่จริงๆผมก็มองว่าเอ๊ะ หรือเราจะใช้คำว่าการออกแบบเชิงประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับภาษาไทยยังไม่ไม่มีคำที่เรียกอะไรเนี่ยเป็นเป็นศัพท์
เอ่อเป็นศัพท์อะไรนะ <coughs> ศัพท์จากราชบัณฑิตอย่างเงี้ยเหรอครับ
ราชบัณฑิตนะครับตอนนี้เราก็ก็อาจจะใช้คำว่าการออกแบบเชิงก่อกำเนิดภาษาไทยนะครับแต่อันนี้ในที่นี้เราขอพูดคำว่า
อืม ครับ
generative design แล้วกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อืมอืมครับ
โปรแกรมที่ที่ใช้กับการทำงาน บิม เนี่ยหลายๆหลายๆโปรแกรมนะครับ ก็เริ่มเอาเอา generative design เข้ามาอยู่ ในตัวของการออกแบบในขั้นตอนหนึ่งนะครับซึ่ง
อืมอืม
ซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็จะ เอ่อ เหมือนกับสถาปนิกเองเนี่ย ต้องมีความรู้ในเรื่องของ รายละเอียดเรื่องของการเขียน coding อะไรต่างๆเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ
อืม
บางกลุ่มก็ยังมองว่าจริงๆแล้ว เอ ไอ เนี่ยไม่สามารถที่จะมาออกแบบได้ แทนเรานะครับแทนเรา
จริงเหรอครับ เพราะว่าที่ที่ผมที่ผมเรสประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่า ประมาณสักเอ่อเดือนสองเดือนก่อน
อ่าครับ
เห็นเขามีการเผยแพร่เว็บไซต์ตัวหนึ่งที่ให้ เอ ไอ ช่วยคิด ภาพงานจิตรกรรม
Render ใช่ไหมครับที่เป็นมิเจอ่า
อ่า Discord
Midjourney อะไรใช่ไหมอ่าโอเค
อ่าใช่ใช่ครับ โดยใช้ keyword ใส่เข้าไปแล้วมันก็ออกเป็นมาเป็นภาพงานศิลปะใส่
ใช่ครับ
keyword อยากได้อะไรก็ keyword อยาก อยากจะได้ภาพเป็นสงครามยุคกลางเป็นสงครามพม่าไทยเอ่อในโทนไหนใส่ keyword ไปแล้วมันก็ generate มาให้
ครับใช่ใช่อันนี้คือเป็น วิธีการหนึ่งที่ไปดึงเอา Big Data
อืม
ที่มีข้อมูลของของงานนั้นอยู่แล้วมาผสมผสานกันแล้วก็ create ตาม keyword หรือตาม prompt ที่ผู้ป้อนกำหนด
ครับ
นะครับก็เหมือนกับ Generative Design เนาะก็คือตัว Generative Design เนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ เป็นการเขียนโค้ดขึ้นมา เพื่อที่จะใช้ในการแก้ปัญหาในการออกแบบ คนที่จะทำตรงนี้ได้เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือต้องต้องเขียนโค้ดเป็นต้องเขียนโค้ดเป็นนะครับไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราเขียนโค้ดเราต้องมาพิมพ์ไล่เขียนทีละบรรทัดอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้มันเป็นเป็นเป็น
อืม
node เป็นสามารถจะลากมาเรียงต่อเป็น flowchart ได้เลย แล้วก็สั่งให้มันทำอะไรตามที่เราต้องการได้ค่อนข้างจะ ละเอียดขึ้นนะครับ แต่ เอ่อ Generative Design เนี่ย มุมมองผมนะครับว่าจริงๆแล้วมันมันยังไม่ได้เข้ามาแทนที่ตัวสถาปนิกหรือนักออกแบบเนาะมันเพียงแต่เป็นเครื่องมือช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
เอาง่ายเหมือนอาจารย์แขกลองนึกถึงตอนที่เราจะสมมติเราเดินทางจากอนุสาวรีย์ชัยไป โรงแรมที่หนึ่งที่พัทยา แต่เราไม่รู้เส้นทาง
อืม
ว่าโรงแรมนั้นอยู่ตรงจุดไหน
ครับ
เราอาจจะใช้ จี พี เอส ช่วยในการนำทาง ถ้าเราพอรู้เส้นทางเราก็ขับรถไปได้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกัน ถ้าเราจะใช้ เอ ไอ ช่วยในการออกแบบ ก็ได้ หรือไม่ใช้ช่วยก็ได้ แต่ข้อดีมันคือ ถ้าเราขับรถไปเอง เราจะไม่รู้เลยว่า ไอ้ตัวเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย เราอาจจะคุ้นว่าเส้นทางเนี้ยเราเคยไป เราก็ไปตามเส้นทางที่เราเราไป
อืม ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าไอ้สภาพ การจราจรหรือความหนาแน่นของพื้นที่ตรงแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย มันมันหนาแน่นแค่ไหน ใช้เวลานานแค่ไหนจากจุดหนึ่งไปจุดจุดที่เราจะไปถึงโรงแรม แต่ถ้าเรา เราใช้ตัว จี พี เอส ถ้าเทียบก็เหมือนกับการใช้ Generative Design ในการออกแบบ มันจะทราบว่าจะไปถึงจุดหมาย โดยใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมง กี่นาที เส้นทางนั้นเนี่ย มันเจออุปสรรคอะไรบ้าง ใช้เวลารถติดแค่ไหน ใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับ อันเนี้ยมันก็เหมือนกันนะครับ ไอ้ตัว Generative Design เนี่ยเราจะใช้ ร่วมในการออกแบบ ก็ได้ ใช้ เอ ไอ ร่วมกับเราในการออกแบบก็ได้ หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ถ้าเราใช้
อืม
ประสิทธิภาพที่มันละเอียดกว่า คือเราสามารถจะทราบปริมาณ อย่างเช่น สมมุติว่าเราออกแบบตัวอาคารขึ้นมาตัวหนึ่งเนี่ย เราต้องการให้มันกำหนดทางเลือกให้เรา ว่าเออตรงมุมตรงนี้ดีสุด แล้วเราต้องการจะให้เปิดช่องเปิด ซึ่งช่องเปิดนั้นเนี่ย เวลาเราเปิดเนี่ย มันก็จะโดนความร้อนเข้ามาค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถจะสั่งให้ เอ ไอ ช่วยในการ ออกแบบให้เราว่าอาคารควรจะหันแบบไหนที่ได้มุมมองมากสุด แต่รับความร้อนน้อยสุด มันสามารถจะ generate มาให้เราเป็นอาจจะเป็น ร้อยๆแบบได้ในเวลาไม่เกิน ห้า นาที ถ้าเรา เราไม่ใช้ตัว generative design เราออกแบบเองเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาค่อนข้างจะยาวนานมากเพื่อทำแบบมาเป็น
อืม
ร้อยๆแบบ แต่คอมพิวเตอร์มัน generate ให้เรา ภายในเวลาอันรวดเร็ว แล้วมันจะมีตัวเขาเรียกปริมาณบอกด้วยว่าความร้อนเข้ามาเท่าไหร่ นะครับ มุมมองที่เราต้องการมองเนี่ยมันได้ประสิทธิภาพแค่ไหน คือมันจะมีสเกลวัด บอกได้เลย ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ เราอาจจะใช้เหมือน sense ของเราเองก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าเราก็จะไม่รู้ว่าประสิทธิภาพในการ ป้องกันความร้อนเนี่ยมันดีหรือไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว generative design ผมว่ามัน มันตอบโจทย์นะในยุคปัจจุบันเนี่ยในการที่เราจะ มาใช้ ในการออกแบบร่วมกับ เอ ไอ นะครับ
งั้น เอ ไอ จะมาช่วยเราออกแบบ ในแง่ไหนได้ก่อนครับ ในแง่ระหว่างการสร้างทางเลือกอย่างที่อาจารย์วชิว่าตะกี้
ครับ
กับในแง่เรื่องของความงาม
เออจริงๆเนี่ยผมว่าถ้าจะให้คอมพิวเตอร์มันช่วยในเรื่องของความงามนะครับ เราต้องนิยามความงามให้ได้ก่อน
อืม
ความงามนี้คืออะไร นะครับ ความงามนี้คืออะไร เพราะฉะนั้นไอ้ตัว generative design เนี่ยมันจะทำตาม เรา ผู้ออกแบบ ว่าเรากำหนดเกณฑ์ในการ วัด อะไรบ้าง แล้วก็นิยามในการวัดคืออะไร เหมือนกับเป็นสูตรนะครับ
ครับ
เราต้องสร้างก่อนว่าสมมุติว่าเราเราต้องการบอกว่า ความงามอของสาวไทย สมมติประกวดนางนางสาวไทยนะครับ เราต้องรู้ว่ามีเกณฑ์อะไรบ้างที่เราจะวัดว่า
อืม
หุ่นนี้งาม มากน้อยแค่ไหน อย่างสมมติว่าความสูงต้องเกิน เป็นผู้หญิงต้องความสูงเกินหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย เราต้องนิยามความงามให้ได้ แล้วก็ไประบุเหมือนเป็นเป็นสูตรให้ คอมพิวเตอร์หรือตัว generative design เนี่ยรับรู้ กฎเกณฑ์นั้นก่อน
งั้นในแง่ของสถาปนิกกับ เอ ไอ เนี่ย <coughs> แสดงว่าความงามนี่มันยังยังเป็นที่ discuss กันอยู่ แต่ว่าถ้าเอามาทำเป็น alternative แบบว่าอ่าวาง <coughs> ให้ขอให้มีทางเลือกให้สร้างทางเลือกแปลนมาให้สิบแบบอย่างเงี้ย
อ่าครับ
อันนี้เป็นไปได้มากกว่า
อ่าครับใช่ มันเป็นเป็นไปได้ค่อนข้างจะเยอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของ generative design เนี่ยเราจะ ใช้ต่อเมื่อตอนที่เรา เอ่อเหมือนกับมันมีความซับซ้อนค่อนข้างจะเยอะ เกินกว่าที่เราจะประมวลผลด้วยด้วยด้วยสมองของของเราเองนะครับ
อืม
เอ ไอ เนี่ยมันจะช่วยวิเคราะห์อย่างอย่างที่บอกว่าแบบมันดีไซน์ให้เป็นร้อยๆแบบเนี่ยมันมันจะ ประเมินค่าแบบแต่ละอันเนี่ยกำหนดมาเป็นทางเลือกให้เรา แล้วบอกปริมาณว่าตรงนี้ดีมากน้อย แค่ไหนนะครับ โดยโดยมีเงื่อนไขหลายๆตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเงื่อนไขตัวเดียว เราให้ เอ ไอ มันช่วยในการวิเคราะห์ มันเหมือนคำนวณคณิตศาสตร์นะครับ <laughs> ว่ามันมันมีโอ้โหมีมีสูตรที่เยอะมากมีมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องนี่เยอะมาก แต่เราอะเราไม่รู้ว่า เราจะเอาเกณฑ์ประสิทธิภาพตัวไหนเป็นหลักเป็นรองอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าปริมาณมันเท่าไหร่สมมติความงามอ่ะความงามต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเรื่องของความร้อนอ่าเหลือ หกสิบ อย่างเงี้ยถ้าถ้าเราเรียงอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยคอมพิวเตอร์มันก็ generate ให้เราแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเอาความร้อนเนี่ยเข้ามาน้อย เนาะให้ได้ให้ได้ประสิทธิภาพพลังงานเนี่ยเก้าสิบความงามอาจจะเหลือหกสิบอย่างเงี้ยเราก็คอมพิวเตอร์มันจะ generate มา เป็นร้อยๆแบบแล้วเรามันจะบอกว่าแบบไหนดีสุด เราสามารถจะเลือกได้เฮ้ยแบบนี้ คอมพิวเตอร์มันดีไซน์ให้เราแต่เราไม่ชอบ เราก็เอาอีกแบบหนึ่งมา มาใช้ตามที่เราต้องการได้ผมว่าตัว Generative Design เนี่ยมันใช้ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างจะดีผมว่า เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างจะ มีประโยชน์นะครับในการดีไซน์ที่ที่ซับซ้อนนะครับผมว่า
ครับ เรายังไม่ตกงานใช่ไหมฮะ
ยังครับแน่นอนแน่นอนจริงๆผมว่าจริงๆจริงๆต้อง
<laughs> จะถามแต่ตกใจเหลือเกิน มีคำถามมันจุกอกอยู่
ต้องพึ่งสถาปนิกหรือนักออกแบบค่อนข้างจะเยอะมากเลยครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Generative Design มันเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้สถาปนิกเนี่ย ต้องพัฒนาองค์ความรู้ของตัวเองมากขึ้นและเข้าใจในเรื่องของการเขียน การเขียนโค้ดนะครับหรือการวิเคราะห์โจทย์
อืม
ซึ่งค่อนข้างจะละเอียดและจัดความเขาเรียกนะจัดลำดับความสำคัญของงานหรือปัญหาว่าปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาแรกที่เราต้องแก้ปัญหาให้ได้แล้วปัญหาต่อไปเราก็แก้ แก้แก้แก้ตามตามข้อนี้ตามที่ คอมพิวเตอร์มันหรือ เอ ไอ เนี่ยมันมันประมวลผลให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะว่าเราจะตัดสินใจเลือกหรือไม่เลือกใช้
ครับ
เอ ไอ ในการทำงานร่วมกันนะครับ
<laughs> เพราะว่า คือจากหัวข้อวันนี้ที่คุยกับอาจารย์วชีคือผมจินตนาการไปถึงหนังเรื่อง The Matrix ที่จะมี The Architect ในเรื่อง
ครับ อ่าครับ
เขาก็ ตัวนี้เป็นตัว <coughs> ก็เป็นปัญญาประดิษฐ์ที่เป็นโปรแกรมหนึ่งนะฮะ แล้วก็
ครับ
ใช้ชื่อตัวเองว่าเป็น The Architect ก็คือว่าเป็นสถาปนิกในเรื่องที่คอยสร้างโลกใน
ใช่ครับ
Matrix ให้พระเอก
สร้างโลก ครับ
ผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะคิดตามต่อตอนดูหนัง แล้วถ้า The Architect ตัวนี้พัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
มันจะมาแย่งงานพวกเราไหม โรงเรียนสถาปัตย์จะถึงการล่มสลายหรือไม่อย่างเงี้ยนะฮะ
<laughs> ผมว่ายังใช้เวลาอีกนานครับตอนนี้ยังใช้เวลาอีกนานค่อนข้างจะ
อืม
แต่มันก็มีแนวโน้มนะครับที่ที่จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเอ่อ เอ ไอ ที่เล่นหมากฮอตก็ยังชนะ มนุษย์นะครับชนะมนุษย์ เพราะฉะนั้นผมว่าไอ้การที่จะจะสร้างสร้างให้ เอ ไอ เนี่ยมาทำงานออกแบบเนี่ย ยังต้องพัฒนาอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่มันช่วยในการ ทำงานได้ค่อนข้างจะดีในเรื่องของช่วงเริ่มต้นในการแก้ปัญหา
อืม
นะครับตอนนี้อาจจะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการออกแบบ เรื่องของผังบริเวณแปลนจัดพื้นที่ห้องการออกแบบตัวกรอบอาคารอะไรเงี้ยครับแต่อนาคตเนี่ยมันเข้ามามีบทบาททุกส่วนแน่นอนครับเพราะว่ามันคิดได้ละเอียดกว่าเราเอาง่ายเพราะเราเองเนี่ยเราจำ
ครับ
เอ่อเขาเรียกอะไรความจำเราเนี่ยบางทีบางอย่างหรือทฤษฎีบางอย่างเนี่ยเราเราต้องใช้เวลาในการที่จะประเมินค่าในเรื่องของแต่ละปัจจัยเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาค่อนข้างจะนาน
อืม ครับ
เราสามารถจะให้คอมพิวเตอร์มันมันคิดแล้ววิเคราะห์ simulate ให้เราได้ในแทบจะทุกเรื่องที่เราเป็นคนกำหนดนะครับ
โอ้สนุกมากครับวันนี้สนุกมากครับ อี พี นี้เป็นการเปิดโลกเกี่ยวกับเรื่องของปัญญาประดิษฐ์และการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ ผมเองก็ เพิ่งรู้วันนี้นะฮะจากอาจารย์วชิระเหมือนกันนะครับ ก็ หวังว่า เป็นประโยชน์อย่างมากกับคุณผู้ฟังแน่นอนนะครับแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้ของ เดือนพฤศจิกายนเป็นการออกอากาศครั้งสุดท้ายของอาจารย์วชิระสำหรับหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์การออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับส่วนของเดือนหน้าก็จะเป็นหัวข้อใหม่นะครับเดี๋ยวรอดูรอชมรอฟังกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรและผมจะคุยกับใครนะครับสำหรับรายการ Trendy Design ในสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะครับ สามารถติดตามรับชมได้ทาง แฟนเพจ Facebook สถานีวิทยุ ราชมงคลธัญบุรี YouTube Channel Rmutt Radio เว็บไซต์ radio dot rmutt dot ac dot th สำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ผมอาจารย์วชิระ แสงรัศมีและ
ผมสาโรจน์พระวงศ์
พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถรับฟังรายการ Trendy Design ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ เวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สามารถติดตามรายการย้อนหลังผ่านทาง Facebook Rmutt Radio และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท Rmutt ดอท เอ ซี ดอท ที เอช